大家好สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะกลับมาทบทวนเนื้อหาบทที่หนึ่งถึงสามค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่สัปดาห์เนี่ยเราก็จะสอบมิดเทอมกันแล้วนะคะ ก็คือ期中考试นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราชื่อจะทวนให้ตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงสามว่าเนื้อหาที่เราเรียนไปเนี่ยมีอะไรบ้าง และวันนี้จะเป็นแนวข้อสอบนะคะ ก็คือแนวข้อสอบของเราเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสามส่วนนั่นเองค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ขอบเขตเนื้อหาข้อสอบกลางภาคนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับอักษรภาษาจีนค่ะ คือเส้นขีดพื้นฐานทั้งแปดเส้นนั่นเอง ส่วนตอนที่สองนะคะก็คือจะเป็นการนับจำนวนขีดอักษรจีนที่กำหนดมาให้ว่าอักษรจีนแต่ละตัวที่เราชื่อกำหนดมาให้เนี่ยมีอยู่กี่ขีดนะคะ และส่วนสุดท้ายก็คือข้อที่สามค่ะ เป็นการจับคู่อักษรจีนและความหมายภาษาไทยนั่นเองค่ะว่าอักษรจีนที่เราซื้อให้มาเนี่ยคำศัพท์คำนี้มีความหมายว่าอะไร เอาละค่ะนักเรียน นักเรียนจำกันได้ไหมคะว่าฮั่นจื่อปี่ฮวาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ขีดนะอีก้องหยอปาเกะถูกต้องค่ะ มีทั้งหมดแปดเส้นขีด ยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าเส้นที่หนึ่งคืออะไรอะถ้ายังจำไม่ได้ เรามาทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ข้อที่หนึ่งอ่ะขีดที่หนึ่งคือเหิง เหิงคือเส้นขวางนะคะ ลากจากซ้ายไปขวาตรงๆอ่ะตัวอย่างคำศัพท์ที่เราซื้อให้มาคือ e e ที่แปลว่าหนึ่งนั่นเองค่ะ ขีดที่สองชูชูคือเส้นตั้งนะคะ ลากจากข้างบนลงมาข้างล่าง ตัวอย่างคำศัพท์ที่เราซื้อให้มาค่ะ คือสือตัวสือถ้าแยกออกมาเป็นเส้นขีดจะแบ่งออกเป็นสองขีดก็คือเหิงและชูอ่าเหิงคือเส้นแนวนอนก็คือเส้นขวางและชูคือเส้นตั้งนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือเส้นที่สามเส้นที่สามคือเพียเพียลากไปทางซ้ายมืออ่าเขียนจากข้างบนลงมาข้างล่างไปทางซ้ายมือ ตัวอย่างคำศัพท์นะคะก็มีปาปาที่แปลว่าแปดนั่นเองค่ะเซกะต่อไปนะคะ ตัวที่สี่ขีดที่สี่คือขีดหน้าหน้าคือเส้นลากลงไปทางขวามืออ่ะลากจากข้างบนลงไปทางขวามือนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำศัพท์นะคะเหรินที่แปลว่าคนเหรินก็จะมีเพียและหน้าอ่าตัวนี้จะติดกันเลยนะคะอ่ะเพียทางซ้ายหน้าทางขวานั่นเองค่ะ ตัวต่อไปค่ะก็คือขีดที่ห้าขีดที่ห้าออกเสียงว่าเจ๋อ เจ๋อคือเส้นหักนะคะเจ๋ออ่ะเรียกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหิงเจ๋อ ทำไมถึงเรียกว่าเหิงเจ๋อเพราะว่าเหิงคือเส้นขวางและเจ๋อคือเส้นหัก อ่ะเราสามารถเรียกได้สองแบบนะคะว่าเจ๋อ หรือเหิงเจ๋อนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำศัพท์นะคะก็คือขอที่แปลว่าปาก เชเกอตัวที่หกค่ะ คำว่าโก โกคือเส้นตะขอนั่นเองค่ะหรือเรียกว่าชูโก อ่าเพราะว่ามีเส้นตั้งลงมาและโกคือตะขอตัวอย่างคำศัพท์คือคำว่าเฉียว ที่แปลว่าเล็กอ่ะเฉียวเล็ก เชก็อ่าขีดที่เจ็ดแล้วนะคะอ่าติชีก็ขีดที่เจ็ดจะเป็นเตียน เตียนคือเส้นจุดหรือแต้มเป็นจุดเล็กๆนะคะอ่ะลากไปทางขวามือค่ะเตียนตัวอย่างคำศัพท์มีคำว่าเลี่ยว เลี่ยวมีวิธีการเขียนก็คือเตียนเหิงเพียเตียนเพราะฉะนั้นคำว่าเลี่ยวเนี่ยมีเส้นขีดที่ ชื่อว่าเตียนเนี่ยมีอยู่สองขีดนะคะคือคือขีดข้างบนและขีดสุดท้ายข้างล่างค่ะ ขีดสุดท้ายของเราคือตีปาก็อ่าขีดที่แปดนะคะออกเสียงว่าถีถีนะคะก็คือเส้นยกขึ้นขวานั่นเองค่ะในบรรดาแปดเส้นขีดเนี่ยมีเส้นถีเส้นเดียวที่เขียนจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะอ่ะถีจะเหมือนคล้ายๆกับติ๊กถูกแต่ว่าไม่มีตะขอนะคะถีเส้นขึ้นมาตัวอย่างคำศัพท์ที่ให้มาคือฮั่น ฮั่นหรือฮั่นจื่อฮั่นหยี่ก็คือภาษาจีนนั่นเองค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการทบทวนแปดเส้นขีดของเราเราซื้อจะให้เวลานักเรียนลองดูสิคะว่าขีดที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยนักเรียนจำได้ไหมอ่ะนักเรียนจำได้ไหมลองจับคู่ดูนะคะว่าข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ตรงกับข้อไหนและมาดูเฉลยกันเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยตอบอะไรเอ่ยอ่ะนักเรียนตอบเหมือนที่เราซื้อเฉลยหรือเปล่าคะถ้าตอบตรงทุกข้อเนี่ยแสดงว่าถูกต้องและนักเรียนจะสามารถทำข้อสอบได้แน่ๆเพราะว่านักเรียนจำได้แล้วนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งก็คือเส้นเหิงเหิงตรงกับข้อ C นั่นเองค่ะอ่ะข้อ C นะคะ และชูอ่าชูคือข้อที่สองตรงกับ A เพีย ข้อที่สามตรงกับ B และหน้าข้อที่สี่นะคะตรงกับ D โอเคเฟยฉางปังเก่งมากค่ะ ไปนะคะเรามาดูในส่วนของข้อที่ห้า หก เจ็ด และแปดค่ะให้นักเรียนจับคู่เหมือนเดิมค่ะว่าเส้นขีดที่เราซื้อให้มาเนี่ยตรงกับพินอินข้อไหนเอ่ยตรงกับพินอินข้อ E F G H ข้อไหนนะคะอ่ะให้นักเรียนจับคู่เลยค่ะ ถ้าจับคู่เสร็จแล้ว เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะว่าตรงหรือเปล่าอ่ะข้อที่ห้าเจ๋อเจ๋อตรงกับข้อ G อ่ะ G ข้อที่หก go go คือข้อ E ค่ะและเตียนข้อที่เจ็ดเตียนคือข้อ H ข้อสุดท้าย T เหลือข้อสุดท้ายก็คือ F นั่นเองค่ะอ่ะเราเชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถทำได้อย่างถูกต้องแล้วก็จำได้หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่หนึ่งนะคะ เส้นขีดอักษรจีนมีทั้งหมดแปดเส้นขีดให้นักเรียนจำให้แม่นนะคะอ่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะให้เวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดดูนะคะว่า นักเรียนจะสามารถพูดภาษาจีนนะคะคำศัพท์ภาษาจีนตามรูปภาพที่กำหนดให้ได้หรือเปล่า มีทั้งหมดห้าคำ นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะห้าคำนี้ภาษาจีนพูดว่าอะไรนะคะ อ่ะ พร้อมแล้ว ลองทำกันเลยค่ะ อีกห้าวินาทีเราจะเฉลยนะคะว่านักเรียนพูดถูกหรือเปล่า ข้อที่หนึ่งอ่าข้อที่หนึ่งก็คือรูปตรงกลางนะคะ เขากำลังออกกำลังกายอยู่ พูดว่ายื่นต้อง ยื่นต้องอ่าข้อที่สองคือเตะฟุตบอลอ่ารูปที่เตะฟุตบอลที่จูเฉียวอ่าทีก็คือเตะ จูเฉียวคือฟุตบอลที่จูเฉียวข้อที่สาม เทนนิสค่ะอ่าข้อที่สามเทนนิส หวังเฉียว หวังเฉียว ข้อที่สี่ บาสเกตบอลหลานเฉียว หลานเฉียวและข้อสุดท้ายคือว่ายน้ำ โหยหยง โหยหยงโอเคค่ะให้นักเรียนจำคำศัพท์ทั้งห้าคำนี้ให้ได้นะคะ ส่วนต่อไปค่ะให้นักเรียนเปิดตัวหนังสือหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะข้อหกใหญ่ นับจำนวนขีดอักษรจีนต่อไปนี้ว่ามีกี่ขีดอ่ะว่ามีกี่ขีด แบบฝึกหัดนี้เหล่าชื่อเคยเฉลยไปแล้วนะคะแต่ว่าเราจะให้นักเรียนลองนับอีกครั้งหนึ่งและเดี๋ยวจะเฉลยพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบค่ะ เอาละค่ะทีนี้ให้นักเรียนดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะข้อที่หนึ่ง จูมีเจ็ดขีด ข้อที่สองยื่น มีเจ็ดขีด ข้อที่สาม ต้องมีหกขีด ข้อที่สี่หว่างมีหกขีดและข้อสุดท้ายค่ะที่มีสิบห้าขีดค่ะ ส่วนต่อไปค่ะก็คือบทที่สามนะคะที่สาม课我喜欢的颜色是สีที่ฉันชอบคือนักเรียนยังจำกันได้ไหมคะว่าคำศัพท์ บทที่สามเนี่ยมีเกี่ยวกับอะไรบ้างให้นักเรียนเปิดมาหน้าที่สี่สิบค่ะข้อที่ห้าใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนอักษรจีนจากพินอินต่อไปนี้แล้วแปลความหมาย อ่ะมาดูคำศัพท์ห้าคำกันเลยนะคะข้อที่หนึ่งคือเฟินหงเซ่อสีชมพู ข้อที่สองเหยียนเซ่อสี ข้อที่สามเผิงโหย่เพื่อน ข้อที่สี่หว่อเหมิน พวกเราและข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ หงเซ่อสีแดง ต่อไปนะคะเหล่าชื่อจะให้นักเรียนลองทำดูนะคะว่านักเรียนสามารถจับคู่คำศัพท์ภาษาจีนทางซ้ายมือกับ ภาษาไทยทางขวามือเนี่ยได้อย่างถูกต้องหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาเฉลยพร้อมๆกันนะคะให้นักเรียนทำห้าวินาทีค่ะ พร้อมแล้วอ่ะเมื่อทำเสร็จแล้วเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะข้อที่หนึ่งเฟินหงเซ่อสีชมพูตอบข้อ B ข้อที่สองเหยียนเซ่อ คืออ่าเหยียนเซ่อคือสีนะคะตอบข้อ C ข้อที่สามเผิงโหย่คือเพื่อน เพราะฉะนั้นก็ตอบ A ข้อที่สี่หว่อเหมินคือพวกเราตอบ E และข้อสุดท้ายหงเซ่อสีแดงตอบ D ค่ะอ่ะ สำหรับคำศัพท์ในบทที่สามนะคะก็มีอยู่ห้าคำนะคะให้นักเรียน จำให้ขึ้นใจเลยนะคะอ่ะคำศัพท์ทั้งหมดห้าคำค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือการนับเส้นขีดอักษรจีนของบทที่สามค่ะจะอยู่ในหน้าที่สี่สิบเอ็ดนะคะข้อหกใหญ่ ให้นักเรียนนับจำนวนเส้นขีดนะคะว่าแต่ละคำที่เราซื้อให้มาเนี่ยมีกี่ขีดอ่ะเดี๋ยวสักครู่เราจะเฉลยให้ดูนะคะว่าทั้งห้าคำเนี่ยมีกี่ขีดนะคะ ทีนี้มาดูเฉลยกันเลยค่ะว่า เส้นขีดเนี่ยข้อที่หนึ่งมีกี่ขีดอ่ะข้อที่หนึ่งอ่านว่าเหยียนก็คือสีมีสิบห้าขีดค่ะ ข้อที่สองเผิง อ่ะเผิงก็คือเพื่อนนั่นเองนะคะทีนี้เผิงเนี่ยถ้าแยกออกมาสองตัวเนี่ยจะเป็นเย่อ่ะตัวหนึ่งมีสี่ขีดเพราะฉะนั้นเขียนเหมือนกันสองตัวมีแปดขีดค่ะ ข้อที่สามขวาง สีเหลืองมีสิบเอ็ดขีดนะคะ และข้อที่สี่เกิน แปลว่ากับ มีสิบสามขีดข้อสุดท้ายเหมิด ที่แปลว่าพวกนะคะอ่ะมีห้าขีดค่ะนักเรียนตอบถูกกันหมดไหมเอ่ยอ่ะถ้าใครตอบผิดนะคะให้แก้ให้เรียบร้อยและให้ฝึกนับให้ เก่งๆนะคะนักเรียนให้ถูกต้องนะคะ ค่ะสำหรับการทบทวนเนื้อหาในบทที่หนึ่งถึงบทที่สามนะคะ ในส่วนของเส้นขีดอักษรจีนทั้งแปดเส้นขีด การนับเส้นขีดอักษรจีน และแปลความหมายคำศัพท์นะคะ เราเชื่อหวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจและสามารถจดจำคำศัพท์ พร้อมทั้งเส้นขีดทั้งแปดเส้นได้ และหวังว่านักเรียนทุกคนจะเตรียมตัวสอบเป็นอย่างดีค่ะสำหรับวันนี้ ใจเจียน บ๊ายบายค่ะ